โฟกัสคุณสมบัติผู้หญิงฉลาดโฟกัสคุณสมบัติผู้ชายฉลาดโฟกัสคุณสมบัติดูคนดูที่คุณสมบัติ โอเคป่ะเพราะอะไร เพราะ feeling อยู่กับคนนี้มันรู้สึกดีอะแม่มันรู้สึกดีมากเลยเพราะความรู้สึกอะ มันเหมือนน้ำหอม ความรู้สึกมันเหมือนน้ำหอม มันไม่ได้จีรังฉีดแป๊บเดียวน้ำหอมก็หายจางแล้ว ความรู้สึกอะ คนนี้รู้สึกดีเพราะว่าต้องต้องเป็นคนนี้ค่ะบางคนไม่ดูที่คุณสมบัติด้วยดูที่ความรู้สึกแล้วก็มันก็ชิบหายในการเลือกใช้คำนี้เลยนะคะ รู้สึกดี คุณสมบัติไม่ใช่ คุณต้องเลือกคู่เหมือนตอนที่คุณเปิดรับสมัครพนักงานเข้าทำงานคุณจะเลือกคนที่แบบเออคนนี้เรารู้สึกว่า เออเขาน่าจะทำงานให้เราดีนะไม่มี เอช อาร์ คนไหนเลือกคนจากความรู้สึก ถูกปะเอาคุณสมบัติมาก่อนเดี๋ยวความรู้สึกมาเอง เก็ตปะ ความรู้สึกมันสร้างได้โอ้โหอยากจะโรแมนติกแค่ไหนอะบิวเลย แม่ take course เลยมารยานางพญาบิวเลย มารยาให้ผู้ชายหลงเลย บิวได้ แต่คุณสมบัติถาวรนะเว้ยมันอยู่กับเขา รูปร่างหน้าตานิสัย มันอยู่กับเขา มันเปลี่ยนยากผู้ชายเปลี่ยนยากแน่นอนผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนได้บ้างผู้ชายเปลี่ยนยากยากกว่าผู้หญิงเยอะนิสัยอะผู้ชายแบบถ้านิสัยแบบนั้นก็คือแบบนั้นเลย แต่ถ้าคุณโฟกัสแบบอินอยู่กับ feeling ความรู้สึก ชอบ feeling ที่อยู่กับเขา เมย์ถามหน่อย feeling เนี้ยมันอยู่นานขนาดไหน แม่งห้าเดือนก็หายไปแล้วมั้ง feeling เนี้ยใช่ไหม แรกๆรักกันหวานๆหลังจากนั้นอาจจะไม่ feeling นี้ก็ได้แต่คุณสมบัติของเขาไม่หาย ต้องฉลาดนะลูกแต่ถามว่าต้องใช้ feeling ไหมในการคัดกรองก็ต้องใช้บางคนแบบแม่ไม่ได้ feeling ไม่ได้มันแบบ เคมีมันไม่เข้ากัน ก็มีส่วนแต่เมย์บอกเลยนะถ้าคุณสมบัติมันผ่านอะ ถ้าเจอคนที่ตรงสเปคอะอะคุณสมบัติผ่านอะ feeling เข้ามาเองอยู่แล้วถูกปะโอ้ยมวนทองมากเลยแพ้คนพูดแบบนี้มากแพ้คนหน้าตาแบบนี้แพ้คนบุคลิกแบบนี้คนนิสัยแบบนี้ feeling มันมาเอง แต่บางคนแม่งโฟกัส feeling ก่อน คุณสมบัตินิสัยไม่เป็นไรไม่ไม่สนใจ แล้วคุณก็พัง เพราะ feeling มันมาแค่สามเดือน มันมาแค่เดือนเดียว อ้าวพอเจอคุณสมบัติไม่ผ่าน นะคะ ตอนนั้น เอช อาร์ ไม่ทำงานนะคะรับใครก็ไม่รู้เข้ามาทำงานเป็นพนักงานคือแฟน ทำไมรับคนนี้เข้ามาทำงานอ๋อเพราะ feeling มันโดนใจเรา คนนี้ feeling ดีอ่ะ feeling เหมือนน้ำหอมอ่ะ เข้าใจป่ะเขา get ป่ะ feeling เหมือนน้ำหอมอ่ะไม่นานก็เจือจางอ่ะ แต่คุณสมบัติจะอยู่กับเราตลอด